สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไร่มานาอีกแล้วจ้า ออกมาชมสวน ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศจ้า หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วจ้า ตั้งแต่หลังปีใหม่มาพู้นจ้าพี่น้อง จักว่ายากอิหยัง บ่ได้มีเวลาได้เฮ็ดเลย บ่มีเวลาได้ลงเลย ยอดวิวก็ตกจ้าพี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นเมื่อยหลายจ้า เฮ็ดไปก็ท้อไปจ้า ถึงสิท้อก็สู้จ้า กลั้นใจสู้จ้า ก็เฮ็ดคลิปลงคลิปไปเรื่อย จักสิสรรหาสิเฮ็ดคลิปแนวใดจั่งค่อยสิดังคือหมู่จ้า ผู้ใดมีแนวทางดีดีก็ ไอ้ มาแชร์ประสบการณ์ มาคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า พู้นน่ะเฒ่าแม่ เพิ่นก็มันมันดอกจ้าขาเพเพนั่น เพิ่นก็ไปย่าง ย่างเบิ่งสวนน้อยน้อยของเพิ่นนั่นล่ะ ย่างไปก็จ่มไปว่า ย่างไปก็จ่มไป เพิ่นก็ว่าขาเพิ่นก็บ่ดีดอก จักว่าเฮ็ดอิหยังดอก ขาบ่ดีหากมาย่าง ว่าเป็นทางเป็นขรุเป็นขระ เอ้า ก็ทางหม้องปลูกเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เราก็บอกอยู่เดะว่าบ่ต้องเข้าไป สิเข้าไปเฮ็ดหยัง เพิ่นก็บ่ฟังจ้า เพิ่นก็ว่าพู้นเดะปลูกไว้ไปเบิ่งแหน่เป็นหยัง พู้นน่ะ ต้นบักข้าวโพด ต้นบักถั่วดินงามคือหยังหนิ ปลูกไว้ก็บ่ได้ตักน้ำมาหดดอก เปิดโซลาร์เซลล์ใส่เลย เพิ่นว่าผัวเพิ่นน่ะต่อ ต่อเป็นท่อไว้แล้ว มาฮอดก็เปิดวาล์วน้ำใส่โลดว่าซั้นเพิ่นว่า เอ้า มันก็แม่นความเพิ่นอีหลีตั่วจ้า เพิ่นก็ต่อไว้เรียบร้อย มาฮอดเราก็ไปเปิดจ้า เปิด เปิดใส่ให้เพิ่นนั่นล่ะ ให้เพิ่นเห็น บัดทีนี้ อั่น มันก็บ่ค่อยแดดปานใดดอกจ้า น้ำมันก็เลยไหลบ่แรง ไหลพอจอกจอกนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวก็ อั่น แดด เดี๋ยวก็บด น้ำก็เลยบ่แรง ทีนี้เราก็เลยเปิด เปิดถิ้มไว้ เพิ่นว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่เปิด เราก็ว่าเราก็เปิดแล้ว เปิดแล้วคือบ่มีน้ำว่าซั้น เอ้า เถียงกันอีกจ้ากับแม่นั่น เพิ่นก็ว่าตั้งแต่มัน อือ บ่ได้ไปเปิด บ่ได้ไปปิดวาล์ว เราก็ว่าเราปิดแล้ว จักสิว่าจั่งใด เว้านำผู้เฒ่าเว้านำยากยากจ้า จักสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งดูล่ะ ผักเลาขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อม งามเป็นหย่อมเป็นหย่อม จักเลาปลูกอิหยังไว้แหน่จ้านี่ พู้นน่ะ ไอ้ เป็นพืชผักสวนผสมจ้า ขนาดย่อม เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีปัญญาเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ อยากเฮ็ดหลายหลายก็มาเฮ็ดเอาโลดพะนะเพิ่นว่า ที่หลายหลายจักสิเฮ็ดหยังดีพี่น้อง เลาะอ้อมข้างอ้อมแอวก็มีแต่ป่าอ้อย เฮ็ดหยังไปก็ได้อยู่ล่ะพี่น้องคันมีกำลังเนาะจ้า ขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งคือกำลังงอจ้า กำลังงอก็บ่ค่อยมี ก็เฮ็ดยาก อั่น เฮ็ดอันหนึ่งก็ YouTube นี่ล่ะจ้านี่ เฮ็ดลง YouTube นี่ล่ะ หากบ่ค่อยได้เฮ็ดเดะจ้าช่วงนี้พี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เอ ไอ ก็บ่ค่อยดัน เพิ่นก็ตรวจสอบดีดีดอก เฮ็ดให้เรายากซะ ลงคลิปใดไปก็มีแต่ยาก มีแต่ปัญหา จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เป็นคือกันบ่คันว่าเฮ็ด YouTube ก็ดาย ผู้ใดมีประสบการณ์ดีดีก็มาเว้าให้ฟังแหน่เด้อจ้า เฮ็ดอิหยังค่อยสิดี เฮ็ดแบบใดค่อยสิดีก็มาบอกแหน่ ช่วงนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาไปก่อนล่ะจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมีคลิปได้ลงดอก ก็ฝากผู้ติดตามเนาะจ้า ก็ฝากช่วยดัน ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าฝากเบิ่งคลิปให้แหน่
ดินก็คือซุ่มอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
ลงคลิปใดไปก็ฝากเบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้จ้า เพื่อช่วยเป็นกำลังใจสู้ต่อไปจ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีดีให้พี่น้องได้ฟัง ไอ้นิยายก็สิได้เล่านิยายให้ฟังต่อต่อไปจ้า ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปแบบนี้ไปก่อน คลิปหยังบ่ทันได้ออกจ้า อยู่กับผู้เฒ่าก่อน